สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFamYa Channel เช่นเดิมนะฮะ วันนี้เรามาพูดเรื่องโควิดเช่นเดิมนะฮะ ก็วันนี้เป็นเรื่องของโควิดในชุมชนคลองเตยนะฮะ กับฝันร้ายของกทมนะฮะ ในนาทีที่เตียง ICU สำหรับผู้ป่วยโควิดนะฮะเต็มนะฮะทั้งกรุงแล้วนะฮะทั้งกรุงเทพนี่เต็มไปหมดเต็มหมดแล้วนะฮะเตียงเต็มแล้ว แถมยังถูกซ้ำเติมด้วยคลัสเตอร์คลองเตยนะฮะ ในวันก่อนนะฮะมีผลตรวจเชิงรุกนะฮะย้ำว่าตรวจเชิงรุกนะฮะในชุมชนนะฮะ จากรถพระราชทานพบว่าตรวจไปแล้วกว่าประมาณ900คนพบเชื้อประมาณ50คนนะฮะ ตัวเลข50เนี่ยอาจจะดูไม่ได้เยอะอะไรนะฮะถ้านำไปเทียบกับพ่อยอดผู้ ติดเชื้อนับพันในทุกวันนี้นะฮะ แต่สิ่งที่ต้องคิดนะฮะคือการตรวจเนี่ยเป็นการตรวจแบบเชิงรุก เชิงรุกคืออะไร รุกก็คือตรวจแบบ ไม่ได้ไปตรวจในกลุ่มเสี่ยงนะฮะหรือกลุ่มที่มีอาการเลยก็คือเชิงรุกก็คือ แบบว่าเชิงรุกคือตรวจไปเลยอ่ะแบบคนไม่มีอาการก็ตรวจไปเลยอ่ะนะฮะ แต่นะฮะ พบว่าการตรวจครั้งเนี่ยเชิงรุกครั้งเนี่ยมีผลบวกถึง 5% นะฮะ ในชุมชนคลองเตยมีสภาพแออัดนะฮะทุกคนคงทราบกันดีนะฮะและตอนนี้มี 13,000 ครัวเรือนนะฮะหรือประมาณตีเป็นเลขกลมๆก็คือ 70,000 คนนะฮะที่อาศัยอยู่ในที่นี้นะฮะ คิดเล่นๆว่าถ้าบวกแค่ 3% ไม่ถึง 5% ก็ได้นะ ตีเป็น 2,100 และจะเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะเพราะพื้นที่แออัดมีสุขอนามัยที่ไม่ได้ดีนักนะฮะเอื้อต่อการระบาดเป็นอย่างยิ่งนะฮะดังนั้นการตรวจเชิงรุกเนี่ย ในพื้นที่ตรงนี้จึงสำคัญมากๆนะฮะและต้องทำอย่างรวดเร็วนะฮะเพื่อคัดแยก ผู้ป่วยออกจากคนไม่ป่วยนะฮะ แต่จะตรวจให้ครบ 70,000 คนนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะส่วนสถานที่ดูแลนั้นตอนนี้ได้เตรียมโรงพยาบาลสนาม และให้การท่าเรือสร้างเพิ่มเติมอีกส่วนนะฮะเพื่อเตรียมรองรับจำนวนผู้ป่วยที่จะเกิดขึ้นนะฮะ ซึ่งได้ยินว่าโรงพยาบาลจุฬาตอนนี้รับคนไข้จากคลัสเตอร์คลองเตย ก็อยู่ในสภาวะเตียงโควิดล้นเหมือนโรงพยาบาลอื่นแล้วนะฮะ ไหนจะเตียงคนไข้หนัก เดิมอยู่แล้วนะฮะมาเจอคลัสเตอร์นี้อีกท่าทางการล็อกดาวน์จะไม่ใช่การแก้ปัญหาทั้งหมดแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณบทความดีๆจากคุณหมอสายดาร์กเช่นเดิมนะฮะโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เราจะ ผ่านวิกฤตกันไปด้วยกันครับสวัสดีครับ